ไหนดูซิหมา
สองให้โชคสองไป
ให้โชคให้โชค
ร่มเย็นเลย
โอ้โห ผ้าก็ซักทุกสัปดาห์บ้านก็เดินเข้าเดินออก
เกือบทุกวันเลยมั้ง
ทุกวันเลยแล้วมันสร้างรังตอนไหนล่ะสร้างรังมันสวยด้วยนะ
อ๋อ
รังก็สวยเลยอะเนาะสวยงามกลมดีด้วยแล้วแถมไข่2ใบเมื่อกี้แม่เพิ่งบินออกไป ก็เอาไว้เงี้ยแหละค่อยๆหยิบตะกร้าก็ไว้เหมือนเดิม
ให้มันโตก่อน
โตก่อนแล้วค่อยว่ากันเอาไงดีวันเนี้ย เลขบ้านหรือเลขรถอ่ะ เลขรถ <laughs> นู่นเลขบ้าน หรือจะเอาเลขรถใหญ่เอาเลขรถเล็กก็พออยู่กับรถเล็ก
ไม่ไปเอาไอ้นี่ก่อน ถ้าไอ้หัวแขวน
ไข่สีสวยด้วยนะ เรียกเรดาร์มาดูดีกว่า
เออ
เดี๋ยวเรียกเรดาร์ เรดาร์เรดาร์ เรดาร์ มาดูไข่นกแล้วลูก เร็ว นกมันทำรังแล้วมาดูเร็ว ได้ยินหรือเปล่า อะไรไม่มา น้องเรดาร์
หื
ไหนมาดูนี่เร็วเร็วเร็ว มาดูนี่มาดูนี่ดูนี่รัง
รังนก
เอ๊ะหนูเห็นแล้วเหรอ หนูจะจับไข่มันลูกเดี๋ยวแม่มันไม่มาฟัก เป็นไงบ้าง ชอบไหมลูกจะจับไข่มันนะ
ชอบ
เดี๋ยวแม่มันมาฟัก
สัมผัสดูลิ้นแล้วมันก็นุ่มๆ
ไหนดูก่อนมาดูก่อน สัมผัสแล้วเป็นยังไงลูกนุ่มเหรอ โอเคพอละ
มันแล้วมันจะมีลูกเจี๊ยบไหมเนี่ย
ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบครับมันเป็นนก ลูกจิ๊บอันนี้เป็นลูกจิ๊บจะเขย่ามันครับวางไว้โอเค
ไม่น่าว่าเขาจะออกไปรังแน่ๆ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะออกหรือเปล่า โอเค
แม่มาอยู่ไหนยัง
<coughs> ตื่นเต้นป่ะลูกเมื่อกี้
แล้วค่ะ ฮะ
ตื่นเต้นไหม
เต้น
โอเคบ๊ายบายท่านผู้ชมกันปะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะคะบ๊ายบายน้องเรดาเราไปกินข้าวครับ
เออหนูจริงๆด้วยอ่ะ
โอเค โอเคไม่กลัวมันนะ
ไม่กลัวค่ะ
ให้มันกกไข่ครับ
ไข่ ลุงมือเรา